สวัสดีค่ะ พบกับช่องกุ๊กไก่ลำเพลิน Official นะคะ วันนี้ก็ถึงสถานที่แล้ว สถานที่ที่จะถ่ายละครแล้วนะคะ
คิดถึงแต่ที่กูว่าไปนั่งรถมาอยู่
หนูกำลัง เพิ่งลงมาจากรถค่ะ เสียงกะสิทันแบบ
ตอนนู้นละมั้ง
ยังไม่ดีเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่กับน้องวันใหม่ค่ะ ได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนน้องล้ม
ป๊าดขาบวมเลยแหม
วันใหม่เป็นใดแหน่ วันใหม่
ขาบวมเลยค่ะ <chuckles>
ตารู้โตนแท้
อุ๊ยเลือดอาบเลยแม่
พี่เพิ่งเห็นลงมาสว่าหัวเข่าแตก
แม่นค่ะเลือดไหลลงเลย
ที่ว่าเลือดมันไหลลงมาน่ะ
แม่น วันนี้
ไปล้มอยู่จั่งใด
พื้นเวทีมันบ่ส่ำกันแหมค่ะบัดนี้เราก้าวมาเราแนมเวทีทุกครั้งเลยค่ะก่อนที่เราสิลงมาบัดนี้ปึ๊บ เราคิดว่าเราระวังแล้วแต่อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ซุเมื่อเนาะค่ะปึ๊บลงมาบันไดปึ๊บเราก็พลิกเลยทีนี้ดีที่ว่าพี่หญิงหญิงยังประคองเราไว้อยู่บ่ซั้นเราสิล้มไปเลยคันล้มไปเลยนี่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อ
ยิงยิงรับจบอีกแล้ว
แม่นค่ะมื้อวานพี่หญิงหญิงก็ช่วยพี่อุ๋งอิ๋งมื้อนี้ก็ได้มาช่วยวันใหม่มื้อนี้ <chuckles>
แผนกรับจบ
ก็สูงอยู่ค่ะแม่แต่ว่าหนูก็ใส่ได้ปกติก็บ่เป็นอิหยังบ่เป็นหยังนำส้นสูงแต่ว่าเป็นนำแบบว่าพื้นของเวทีที่มันบ่ส่ำกันมากกว่า
แม่นเทิงเต้นมื้อวานมันก็ มันสิแป้นแบบว่าผุๆเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่น
มันก็แล่น แล่นลงออกคือกันมื้อวานนี้
แม่นแล้วเวทีนี้เป็นเวทีวงสองก็น่าสิบ่มีปัญหาเนาะเพราะว่าแป้นเขาก็
แม่น
แม่นค่ะแม่
เวทีเขาเจ้า อั่น เวทีวงสองมันแน่นอยู่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นี่นะคะอยู่กับน้องค่ะ เพราะว่าหนูกับน้องมารถบัสนะคะ แต่ว่าหญิงหญิงเพิ่นมารถส่วนตัวกับพี่เปา
ขาบวมเลย
วิธีไปหาฉากคุณเริ่ม
เอาจ้ะ มาในข้อยสินอน
พี่เปากับหญิงหญิงก็ชวนให้ไปนำอยู่ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ แต่ว่า
หนูก็สินอน
ทางครอบครัวหนู เพิ่นบ่สบายใจที่จะให้ไปรถส่วนตัวด้วยห่วงเรื่อง ความปลอดภัยแหน่ อิหยังหลายหลายอย่าง ผู้เฒ่าแหมค่ะ หนูก็เลย เลือกที่จะให้เลาสบายใจซะ หนูก็เลยยอมมารถบัสให้เลา ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ม่วนดีคือกัน แต่ว่าตอนนี้หนู ปวดท้องประจำเดือนมาก เพราะว่าหนูเป็นวันแรก มื้อนี้ต้องได้เต้นแบบ ให้เพิ่นถ่ายละคร หนูคิดว่ามันต้องนานแน่แน่ค่ะ แต่ว่าวันใหม่ก็เพิ่นก็จ่มว่าเพิ่นปวดขากัน อยู่กับวันใหม่ก็ขึ้นรถคันเดียวกันค่ะ พาพูไปตลาดบ่วันใหม่ แม่นบ่ ตลาดบ่ฮึ
แม่นค่ะแม่นไปบ่ยาย
เดี๋ยวนี้ให้นั่งซะก่อน
แม่นอันนี้ก็สินั่งก่อนเนี่ยปวด
อย่าฟ้าวไปหาแนวกิน เวทีเพิ่นก็ตั้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตั้งไฟ กับ LED นิดหน่อย แต่ว่าโครงเวทีแล้วก็ ติดฉากติดหยังเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดแล้วค่ะ พวกหนูกำลัง เวทีค่ะ เพราะว่ามันบ่มีหม้องอยู่ มันไม่มีต้นไม้เหมือนอยู่อีสาน แต่ว่ายังดีที่มันไม่แดด วันนี้มันไม่แดดมาก ก็เลยพากันนั่งอยู่ใต้ร่มค่ะ กับน้อง ก็จะอยู่กรุงเทพประมาณ9 วัน 10 วันนะคะ สำหรับพ่อๆแม่ๆท่านใดที่อยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจหมู่หนูแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลาหนูก็จะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะ โอ๊ย เสียงฉันคือเป็นจั่งซี้วะ ปานว่าหมอลำร้องแล้วใหม่ใหม่แหม เสียงหมอลำก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะพ่อแม่แม่ ก็สิเสียงแหบเสียงแห้งจักหน่อย ดีที่เราได้นอนเทิงรถมา
ตอนนี้ เรากำลังยากนำสาดอยู่ค่ะ มีแต่ผู้ยากนำสาด นำหาสาดเจ้าของอยู่ตอนนี้ <laughs>
ก็คิดว่าเมื่อยกว่า
บ่อยาก ยังบ่ค่อยอยากแต่งหน้าปานใด
พี่บ่อยากเฮ็ดหยังเลยตอนนี้มันแดด เข้าใจฟีลบ่ คันฟ้ามืดมามันก็ยังว่าไคเดะ แต่ว่าคันมันบ่ โอ๊ย เว้าได้ล่ะสูขึ้นเวทีเราไปถูกแดดถูกแสงมันก็
อันนี้บ่มีอิหยังดอก แม่น
กับหน้าบัดนี้เฮ็ดจั่งใดมันก็หน้าเปื่อยออกเบิดแล้ว ทรุดอีก แสดงว่ามีแต่รถเรา อ๋อ รถอันนั้นเขาเจ้าก็ฮอดแล้ว รถคันผู้ชาย
บ่มีดอก
ว่าสินอน สินอนอีกดีบ่ฮึ
นั่งนี่แล้วเฮา
ข้อยสินอนจั่งใดบัดนี้
นี่นอนห้องนี้เลย ผมมานอนห้องนี้
ห้องน้ำเราอยู่ไกลไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
เพิ่นเริ่มจักโมงการ์ตูน
ทุ่ม2 ทุ่มนี่แหละประมาณนี้
โอ้ย พี่เอ็ม
สิได้ลงไปเอาเปลมานอน
เดี๋ยวประมาณ
พี่ไปไสล่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ
ควรคอขาด
ชีวิตหมอลำเนาะค่ะ หนูก็เข้าใจอยู่ คันมันบ่แดดนี่หนูบ่มีปัญหาเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันบ่แดดมันอยู่ได้อยู่ แต่ว่ามื้อใดแดดนี่ แต่ว่าหนูก็ซื้อร่มซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เมื่อคืนลงเซเว่นหนูก็หอบซื้อ จักว่าอิหยังต่ออิหยังแหน่ ทั้ง power bank ทั้งอะไรหนูก็ซื้อ เมื่อคืนนี้ อำนวยความสะดวกเจ้าของล่ะค่ะ ในเมื่อได้มาแบบนี้แล้วเราก็
ไม่มีตลาดอยู่นะหรือว่าเราจะ
อันใด อำนวยความสะดวกเราได้เราก็ต้องยอมซื้อ แม่นสิแพงสิถูกมันก็ต้องกลั้นใจ
ไป เดี๋ยวไปหาซื้อสายก่อนเด้อ
บ่มีสาดบ่
มีอยู่ค่ะแต่ว่ามันอยู่เทิงรถลังรถลังยังบ่มาเลย
อ๋อ อ๋อ เออ ไปไป
นู่นนั่งเอามาแล้ว
แต่ว่าเออแต่ว่ามันทับ
นั่งกับของน่ะอยู่แก่ไป
มันไม่ฝากซื้อน้ำเปล่าในขวดหนึ่ง
กันอยู่ โอเค
เดี๋ยวพี่เอาเงินให้
อุ้ยขาคือเราแค่แอน
น้ำเปล่าเด้อหน่อย
จ้าแอน
น้องสิไปซื้อสาดก่อนนะคะ สาดน้องอยู่ในลังแต่ว่าหนูมีเก้าอี้อยู่เทิงรถอยู่ตัวหนึ่ง แต่รู้ตนอยู่ค่ะเทิงรู้ตนเจ้าของนำ พี่เอ็มไปไหนคะ ไปไหน อันนี้รถคุณแม่สุภาพมาฮอดแล้วค่ะรถตู้ คุณแม่สุภาพถึงแล้ว คุณย่าค่ะ คุณย่ามาฮอดแล้ว อันนี้ก็บิวตี้นะคะนี่ โอ้ เพิ่นก็กำลังย่างค่ะ หนูว่าสิไปหาแนวมานอนข้างล่างนี่ล่ะ เพราะว่าเวทีมันไม่มีที่อยู่เลยค่ะพ่อแม่แม่ คันออกจาก ไปเวทีปึ๊บนี่คือแดดเลย เพราะว่า แดดส่องเลยบ่มีต้นไม้จักต้นค่ะ แต่ดีที่หลังเวทียังรู้สึกว่ากว้างอยู่ สำหรับลงเต็นท์ลงหยังมันก็น่าจะได้อยู่ คันแม่นหม้องใดแคบแคบนี่หนูก็คิดยากอยู่ค่ะ ดีที่หม้องนี้มันกว้างอยู่ อันนี้ทีมผู้กำกับนะคะ กำลังคุยกับครูไก่ หนูก็สิขึ้นไปเอา อั่น เต็นท์มานอนแล้วล่ะค่ะ แล้วหนูจะมาถ่ายให้ดูอีกทีคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เมื่อคืนด้วยนะคะ คะแนนไลฟ์สด 700 คะแนน แล้วก็ให้น้องหญิงอีก 400 คะแนน แล้วก็ให้น้องวันใหม่อีก 200 คะแนน ขอให้พ่อแม่แม่ ที่เพิ่นให้มาให้ได้คืนหลายกว่าเก่าให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ